คุณลุงอายุ ห้าสิบสอง ปีบ้านถูกเพลิงไหม้ซ้ำร้าย มิจฉาชีพยังมาซ้ำเติมอีกค่ะ เช้าตรู่ หกโมงเช้าจู่ๆบ้านที่เปิดเป็นร้านขายยางรถยนต์เกิดเหตุเพลิงไหม้ยางรถกลายเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเปลวเพลิงก็โหมลุกไหม้ทุกสิ่งวอดไปหมดไม่เหลือแม้กระทั่งเครื่องมือทำมาหากินลุงวินัยอายุ ห้าสิบสอง ปีหมดเนื้อหมดตัวก็แนะนำว่าให้เปิดรับบริจาคแบบนี้คนเขาแนะนำมาเหลือแค่เสื้อผ้าติดตัวชุดเดียวเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสุโขทัยปรากฏว่าลุงได้เงินบริจาคราวๆ เก้าหมื่น บาทแต่ว่าวันนี้ต้องแจ้งความสภ.ศรีสัชนาลัยเพราะว่ามีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าภัทรพงศ์นำรูปภาพบ้านลุงไปโพสต์ขอรับบริจาคขึ้นข้อความดราม่าบอกว่าคนไทยมีน้ำใจไม่ทิ้งกันสุดเวทนาลุงร้านปะยางเพลิงไหม้บ้านวอดทั้งหลังขึ้นบัญชีธนาคารแต่บัญชีธนาคารไม่ใช่ของลุงวินัยเป็นการโอนเงินให้มิจฉาชีพค่ะ
ฝากเตือน พ่อแม่พี่น้องที่ว่าจะก๊อปจะปี้อะไรผม ขอให้เลิกทำนะครับมัน มันเสื่อมเสียกับผม มัน
การหลอกลวงเนาะ
มันเป็นเป็นการหลอกลวงผมเองก็เสื่อมเสียผมเลยแล้วเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่พี่น้องเขา ลงขันมาเนี่ยผมก็จะใช้เงินให้คุ้มที่สุดเพราะว่า ข้าวของของผมเสียหายหมดทุกอย่างเลย มันไม่มี ไม่มีอะไรเหลือเลย
พอลองตรวจสอบตอนนี้เนี่ยมิจฉาชีพล็อกโปรไฟล์แล้วก็ลบโพสต์ไปแล้วนะคะตำรวจอยู่ระหว่างการสอบสวนหาตัวผู้กระทำผิดค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ